สวัสดีค่ะ กลับมาสู่การพูดคุยเจาะลึกจากข้อมูลที่เรามีกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาลองสำรวจแง่มุมของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 กันค่ะ ในมุมที่อาจจะถูกมองข้ามไปบ้างนะคะ คือบทบาทในฐานะกษัตริย์นักกลยุทธ์ ผู้วางรากฐานความเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างให้สยาม ซึ่งข้อมูลหลัก ๆ วันนี้ก็มาจากการสนทนาในช่อง Pharos Podcast ค่ะ
ครับ เรื่องราวของพระองค์ท่านนี่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าหลายสิ่งที่เราคุ้นเคยกันในชีวิตประจำวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเวลามาตรฐานใช่ไหมครับ ระบบเมตริก หรือแม้แต่แบบว่าปูนซีเมนต์เนี่ยล้วนแต่มีรากฐานมาจากรัชสมัยนี้ทั้งนั้นเลย มันเป็นผลจากการสานต่อภารกิจ สร้างความเป็นอารยะให้สยามนะครับต่อจากล้นเกล้ารัชกาลที่ 4 และก็รัชกาลที่ 5 ซึ่งเขาก็มีตัวชี้วัดอยู่ 5 ด้านสำคัญ แล้วก็มาสำเร็จครบถ้วนในยุคของพระองค์ท่านนี้เอง
พอพูดถึงความเป็นนักกลยุทธ์อะค่ะ มีเรื่องไหนที่แบบสะท้อนแววนี้มาตั้งแต่ทรงพระเยาว์เลยไหมคะ
อ๋อ มีครับ มีเกร็ดเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือ ตอนที่ทรงได้รับมอบหมายให้คอยตรวจตราพระอนุชาที่บรรทมกลางวันนะครับ แทนที่จะใช้วิธีดุหรือว่าเข้มงวด พระองค์กลับเลือกใช้วิธีที่แบบว่าประนีประนอม คือทรงไปยืนรอหน้าประตูแล้วก็ตรัสว่าหลับเสียสิ จะได้ไปทูลว่าหลับนะครับ เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่แสดงเห็นถึงการมองสถานการณ์ แล้วก็เลือกใช้กลยุทธ์ที่เหมาะสมตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์เลย
อืน่ารักดีนะคะ แล้วจุดเปลี่ยนล่ะคะ ที่ทำให้ตรงทรงหันมาสนพระทัยเรื่องการเขียนจนมีผลงานเยอะมาก เป็นพันๆเรื่องเลย
ครับ จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือตอนที่รัชกาลที่ 5 พระราชทานสมุดบันทึกให้นะครับ ระหว่างที่ประทับที่เกาะสีชัง ให้ทรงลองจดบันทึกสิ่งที่ทอดพระเนตรเห็น ปรากฏว่าทรงโปรดมากเลยครับ จากที่ไม่ทรงโปรดการเรียนเท่าไหร่ ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นนักเขียน แล้วก็ประสบการณ์จากวิกฤตการณ์รศ112 ก่อนที่จะเสด็จไปอังกฤษ อันนี้ก็สำคัญมาก มันเป็นเหมือนแรงผลักดันนะครับ ให้ทรงมุ่งมั่นที่จะปกป้องประเทศ แล้วก็เตรียมพระองค์อย่างเต็มที่ ผ่านการศึกษาทางด้านทหารที่แซนเฮิร์สต์และก็พลเรือนที่ออกซฟอร์ดด้วย
ค่ะ พอเสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว การวางกลยุทธ์เพื่อพัฒนาประเทศก็เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ มีอะไรที่ดูโดดเด่นเป็นพิเศษไหมคะ
ด้านการศึกษานี่ชัดเจนมากครับผม ไม่ใช่แค่เรื่องการตั้งโรงเรียนอย่างวชิราวุธวิทยาลัย หรือการประกาศใช้พรบประถมศึกษานะครับ แต่การยกระดับโรงเรียนข้าราชการพลเรือนขึ้นเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย โดยใช้เงินที่เรียกว่าเงินหางม้ามาเป็นทุนตั้งต้น อันนี้แสดงถึงวิสัยทัศน์เลยนะครับ ที่ต้องการสร้างบุคลากรที่มีความรู้กว้างขวาง ไม่ได้จำกัดแค่การรับราชการเท่านั้น ซึ่งมันจำเป็นมากต่อการพัฒนาประเทศในระยะยาว
อืม นอกจากการสร้างคนแล้ว การวางระบบพื้นฐานต่างๆ ก็ดูจะสำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มีหลายอย่างมากเลย แต่ถ้าให้เลือกที่มันสะท้อนความเป็นนักกลยุทธ์ชัดๆนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องการปรับเปลี่ยนอะไรที่มันดูพื้นฐาน แต่ส่งผลในวงกว้างมากๆ อย่างเช่นการนำระบบเมตริก แล้วก็เวลามาตรฐาน GMT plus 7 มาใช้ อันนี้เพื่อให้สยามทัดเทียมกับสากล แล้วก็สะดวกในการติดต่อค้าขายทำงานร่วมกับต่างชาติ หรือการริเริ่มให้มีนามสกุล อันนี้ก็เพื่อสร้างระบบทะเบียนราษฎรที่ทันสมัยขึ้น หรือแม้แต่การตั้งบริษัทปูนซีเมนต์ไทย อันนี้ก็เพื่อลดการพึ่งพาจากต่างประเทศนะครับ สร้างความมั่นคงด้านการก่อสร้างในระยะยาวเลย
แล้วเรื่องความมั่นคงล่ะคะ อย่างเรื่องกองเสือป่า อันนี้มีเบื้องหลังยังไงบ้างคะ
อ๋อ กองเสือป่ากับลูกเสือเนี่ยถือเป็นการวางหมากที่แยบยลมากครับ คือเนื่องจากตอนนั้นมีข้อจำกัดจากสนธิสัญญาที่เราทำไว้กับอังกฤษทำให้สยามเนี่ยไม่สามารถขยายกำลังฐานประจำการได้เต็มที่ พระองค์ก็เลยส่งตั้งกองกำลังพลเรือนขึ้นมา ที่ฝึกฝนแบบทหาร เพื่อเป็นการทดแทนนะครับ เป็นเหมือนการเตรียมความพร้อมด้านกำลังพลสำรอง โดยที่ไม่ขัดต่อสนธิสัญญาด้วย
อ๋อ ก็เลยพัฒนามาเป็นรดอในปัจจุบันนี้เอง
ใช่ครับ แนวคิดนี้เลย แล้วก็ยังรวมถึงการวางรากฐานให้กองทัพเรือที่สัตหีบ แล้วก็ริเริ่มกิจการการบินด้วยนะครับ กองทัพอากาศก็เริ่มยุคนี้
อืม การตัดสินใจเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนี่ก็คงเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ครั้งใหญ่มากๆเลยสินะคะ
ใช่เลยครับ ตอนนั้นเนี่ยกระแสสังคมส่วนใหญ่อาจจะเอ็นเอียงไปทางฝ่ายมหาอำนาจกลางนะครับ แต่พระองค์ทรงประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบ แล้วก็เล็งเห็นผลประโยชน์ระยะยาวมากกว่า คือการเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตร โดยเฉพาะโอกาสที่เราจะได้แก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรม ที่น่าสนใจคือวิธีการสื่อสารของพระองค์นะครับ ทรงใช้วิธีเขียนบทความลงหนังสือพิมพ์โดยใช้นามปากกาต่างๆ กันไป เพื่อค่อยๆ ชี้ชวนให้สังคมเห็นด้วย เป็นการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ชี้นำความคิดอย่างมีชั้นเชิงมากครับ ซึ่งสุดท้ายก็นำไปสู่ความสำเร็จในการแก้ไขสนธิสัญญาได้จริง
เหมือนกันเป็นการทดลองกลยุทธ์ต่างๆ อยู่ตลอดเลยนะคะ แม้แต่ดุสิตธานีเมืองจำลองก็ไม่ใช่แค่การเล่นสนุกธรรมดา
ๆ ถูกต้องครับ ดุสิตธานีเนี่ยเปรียบไปก็เหมือนห้องทดลองนโยบายหรือ policy sandbox ขนาดย่อมนะครับ มีการทดลองใช้ระบบการปกครองแบบประชาธิปไตย มีเลือกตั้ง มีการจัดการสาธารณูปโภค เพื่อดูว่ารูปแบบไหนมันน่าจะเหมาะสมกับบริบทของสยาม ก่อนที่จะนำไปปรับใช้จริง แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการหาแนวทางพัฒนาประเทศอย่างเป็นระบบนะครับ
แล้วในช่วงปลายรัชกาลล่ะคะ มีอะไรที่ทรงวางแผนไว้แต่ยังไม่สำเร็จไหมคะ
ที่สำคัญเลยก็น่าจะเป็นแผนการจัดงานสยามรัฐพิพิธภัณฑ์ที่สวนลุมพินีนะครับ คล้ายๆกับงาน World Expo ในปัจจุบันเลย เพื่อจะแสดงศักยภาพของสยามให้ชาวโลกได้เห็น แต่ก็ไม่ทันได้จัดครับ เพราะเสด็จสวรรคตเสียก่อน ซึ่งสาเหตุก็มาจากภาวะแทรกซ้อนของการผ่าตัดไส้ติ่งเมื่อครั้งที่ยังประทับอยู่ที่อังกฤษนะครับ
อ๋อ ที่สวนลุมก็เลยมีพระบรมราชานุสาวรีย์เป็นอนุสรณ์ถึงพระราชดำรินี้
ครับผม ใช่ครับ
ฟังดูแล้วนะคะ สิ่งที่รัชกาลที่ 6 ทรงริเริ่มไว้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การสร้างสิ่งปลูกสร้างหรือว่าระบบต่างๆ ขึ้นมาเท่านั้น แต่เป็นการวางกลยุทธ์ระยะยาวจริง ๆ ที่ส่งผลมาถึงปัจจุบันเลย สมกับพระราชดำรัสที่ว่ากว่าคนจะรู้ว่าฉันทำอะไร ฉันก็คงตายไปนานแล้วเลยนะคะ
ใช่ครับ มรดกเหล่านั้นมันแทรกซึมอยู่ในวิถีชีวิตของเรามากกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ การมองย้อนกลับไปเนี่ยไม่ใช่แค่การเรียนรู้ประวัติศาสตร์เฉยๆ แต่มันคือการทำความเข้าใจรากฐานของสังคมไทยในปัจจุบันด้วยนะครับ
ก็เป็นเรื่องน่าคิดนะคะว่า ท่ามกลางยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันรวดเร็วแล้วก็ถาโถมเข้ามาขนาดนี้ วิธีการสื่อสารเชิงกลยุทธ์ที่ดูสุขุม ค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ใช้หลากหลายช่องทางเพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกัน แบบที่รัชกาลที่ 6 ทรงเคยใช้ในอดีตเนี่ย มันจะยังคงนำมาปรับใช้เพื่อรับมือกับความท้าทายต่างๆ ในโลกยุคปัจจุบันของเราได้ยังไงบ้างนะคะ